เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครับ ทางสมาคมรวมใจไทยลำปางได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีตักบาตรพระ หนึ่งพัน รูป บำเพ็ญกุศล เพื่อถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ฉลองเมืองลำปางอายุครบ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง ปี และส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ บริเวณรอบสระเศรษฐีทะเลบุญ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง จังหวัดลำปาง โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระจินดารัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดลำปาง ให้ความเมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สำหรับท่านประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ ได้รับเกียรติจากนายชัชวาล ฉายบุตร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง นายวิทยาวงศ์ชมพู นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแฮ้ว เป็นผู้แทนกล่าวการต้อนรับ นายสกลเดชประมวลพลครับ นายกสมาคมรวมใจไทยลำปางกล่าวรายงาน กัลยาณมิตรปุญชรัตน์ทรัพย์ถวิลหา เป็นผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง นอกจากนี้นะครับภายในงานคณะสงฆ์ได้ให้ความเมตตาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล และทุกท่านรวมใจกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด รวมทั้งได้ทำพิธีมอบข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อถวายกำลังใจช่วยเหลือพุทธบุตร สามร้อยยี่สิบสาม วัดใน สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่านทางผู้แทนคณะกรรมการจัดงานด้วย ทั้งนี้คณะท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายต่างๆตามลำดับนะครับ พิธีกล่าวคำอัญเชิญเทวดา พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรคครับ พิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งผังสำเร็จ พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปีติใจ นอกจากนี้ภายในงานนะครับในภาพก็คือพิธีถวายกองทุนเพื่อให้การศึกษา ให้แก่โรงเรียนพระปริยัติธรรมครับ และมอบใบประกาศนียบัตรให้แก่โรงเรียนหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สำหรับการจัดพิธีตักบาตรในครั้งนี้ก็เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา เป็นหนึ่งในโครงการตักบาตร สองล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทย และเป็นการเติมบุญใหญ่สร้างบารมีนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในปีใหม่ รวมทั้งได้เห็นความพลังในความตั้งใจ การสร้างความดีรวมกัน สร้างมหากุศลรวมกันของพุทธศาสนิกชนด้วยนั่นเอง อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ เป็นผู้รักในการสั่งสมบุญทุกท่านเลยครับ
ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ชาญจิตนะคะ
โรงเรียนปริยัตินะครับแล้วก็วัดวาอารามที่ได้มาเมตตามา
แล้วก็คณะกรรมการจัดงานในวันนี้ทุกๆท่านเลยที่ได้ร่วมกันจัดงานที่
เป็นเนื้อบุญให้กับเราในวันนี้นะครับ
เป็นกุศลอย่างยิ่งนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนชาวลำปาง ก็ได้เห็นพี่น้องจากหลายๆส่วนนะคะหลายๆอำเภอมาร่วมงานนี้นะคะแล้วก็ได้มา
นอกจากนี้นะครับขอกราบอนุโมทนาบุญกับมาเป็นน้องๆเจ้าหน้าที่
สะสมบุญบารมี
นะครับดูแล
ร่วมกันสำหรับ
อำนวยความสะดวกให้กับคณะท่านเจ้าภาพ
ประชาชนชาวลำปางหลายๆท่านค่ะ แล้วก็พิธีวันนี้ก็ประกอบด้วยหลากหลายมากนะคะ
แล้วนะครับ อาหารตักบาตรนะครับมัดปากถุง
ทำให้รู้สึกอิ่มเอิบใจนะคะ
นะครับเสร็จแล้วก็
แล้วก็ปลื้มปิติที่ได้มีโอกาสมาร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ
ขนไป ไว้รวมกัน
ก็มีความรู้สึกที่ดีที่พื้นที่ของเราเนี่ยมีสถานปฏิบัติธรรม
ใครปลื้มขอให้รวย
นะครับซึ่งสามารถที่จะนำพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับมาทำบุญ
ใครปลื้มขอให้โรคทานบารมีซึ่งจะติดตัวเราไป
ทำให้ หลายๆอย่างในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจไม่ว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันมันจะได้มีการขับเคลื่อนนะครับในการที่มี
ทั้งในภพชาตินี้ และภพชาติต่อไป นะครับวันนี้เราถวายทานด้วยความดีแล้ว
รวมกลุ่มของพุทธศาสนิกชนนะครับ ทั้งหลาย ผมในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแฮ้ว
อย่าลืม เอาบุญไปฝากคนที่บ้านด้วยนะครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับพระอาจารย์และสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับเป็นอย่างสูงครับผมครับ
สำหรับ คุณพ่อคุณแม่
ครับ
วันนี้เป็นวันที่แบบประทับใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นบุญที่ได้มีการ
ใช่แล้วนะครับเพราะว่าของที่เราใส่บาตรมานะครับ
ได้มาร่วม พิธีกรรมแล้วก็ตักบาตรพระ
เดี๋ยวจะให้พี่ๆน้องๆเจ้าหน้าที่
หนึ่งพัน รูป ก็ได้ยินข่าวนะคะว่าเป็นครั้งแรกของศูนย์
คัดแยกนะครับ
ปฏิบัติธรรม
ของใส่บาตรก่อนนะครับเสร็จแล้วก็
ของ จังหวัดลำปางนะคะ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ
เดี๋ยวจะมี ทีมงานพระอาจารย์นะครับ
ขนลุกเลยค่ะ แล้ว
ที่ใส่บาตร
ศูนย์ปฏิบัติธรรมของจังหวัดลำปางนี้ก็ก่อตั้งมาตั้ง
ไปถวาย
สิบเอ็ดปีแล้ว
แต่ละวัดนะครับแล้วก็ตามโรงเรียนปริยัตินะครับ
ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการจัดตั้งศูนย์นี้ขึ้นมา แล้วก็ได้สืบต่อพระพุทธศาสนาสืบต่อไป
นะครับสำหรับวันนี้เช้าวันศุกร์ที่สามสิบ
ในของเขต ของทางภาคเหนือนะคะ มาเห็นภาพประทับใจในครั้งนี้เนี่ยก็รู้สึกว่า
ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับพิธีกรทั้งสองท่านก็ขอกล่าว
ไม่ ไม่ไม่เหน็ดเหนื่อยเลยค่ะ ที่ได้เดินทางมาจากประเทศนิวซีแลนด์
คำว่า
แล้วก็เห็นแล้วก็หายเหนื่อยค่ะ
อนุโมทนาครับ สา
วันนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ จัดตักบาตรในสถานที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง นะครับ
ขออนุญาตครับเป็นตัวแทนพุทธศาสนิกชน
เราเตรียมการปีนี้ในเรื่องดอกไม้ความสวยงาม
ของจังหวัดลำปางและจากทั่วทั้งโลกนะครับ
สระน้ำมีองค์พระลอยกลางน้ำ
กราบอาราธนาพระคุณเจ้าทุกรูป
บนดอกบัว นะครับ ก็
สามเณร
พระ
ขอกราบอาราธนา
เยอะนะโยมก็
มาเป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเราทุกท่าน
ไม่น้อยนะ และต่อไปนี่ก็จะมากันเยอะทุกปี
ในงานตักบาตรของปีต่อไป
เราจัดทุกปีปีนี้ปีที่
นะครับขอกราบอาราธนาครับ
สิบห้าแล้วนะครับ ไม่เคยเว้นแม้แต่ปีเดียว
สร้างบุญสร้างบารมี
โมทนาบุญกับทุกๆท่าน
นะครับ
กราบขอบพระคุณคณะสงฆ์ของจังหวัดลำปางนำโดยหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดลำปาง